เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับพี่น้องมื้อนี้แม่น้องไผ่ครับมากินกุ้งนิ่มเด้อพี่น้องครับมื้อนี้จากเกน่าแห้งแดงเหมือนเช่นเคยครับตลาดน้องแคนร้อยเอ็ดครับผม
อ๋อโตกับโตใหญ่คัก
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนพัฒน์หอดสู้ขุสุขนครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
ฮะมื้อนี้ครับพี่น้องเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับพี่น้องมื้อนี้แม่น้องไผ่ครับมากินกุ้งนิ่มเด้อพี่น้องครับมื้อนี้จากเกน่าแห้งแดงเหมือนเช่นเคยครับตลาดน้องแคนร้อยเอ็ดครับผมมาครับแซ่บๆกันครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมน้ำกินซีฟู้ดครับฝีมือแม่วันศิลป์ครับพี่น้องมื้อนี้มาลุยแม่น้องไผ่
กุ้งนิ่มพะนะเพิ่นว่า
แม่นเราว่ายำไม่หมดเด้
แม่นอยู่บ่
เอาเฮียแดงว่ายำหมดเลยแล้วว่า
เอาให้ปอกแน่เถอะ
เอาลองเบิ่ง
แขวบ่ดีปานใดเนาะ
แน่ อันกุ้งกับพ่อไว้ยืนบ่ผมพี่น้อง
ป๊าด พี่น้องพูน่ะโอ้ย
มาหัวก่อนเลยนะหัวครับอืมงามๆครับ
เบิ่งหัว มื้อนี้มาส่งท้ายปีเก่านำบ่าวปุ้ยจ้ะ
เลย
ไปต้อนรับปีใหม่
อ่าตอนรับปีใหม่
ส่งท้ายปีเก่าก่อนจังต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้อง
มาเด้อครับกินข้าวกินน้ำครับปลาเขาปลาปลากินน้ำมันครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปเชียงคานเลย
ลุมปูด
เอาเลย
ไปเมืองเลยได้บัดนี้เจ้า แล้วมากินนะ
สิเดินทางแล้วจ้ะ
หาเบาเอเราพี่น้องเลย
ไปหาบ่าวแอ เอาหัวก่อนเถอะ
เอาเลย แต่ถ้าเสียด
จังได้หัวเนาะพี่น้อง
อืม อืม เนี่ย
หัวกับมันครับ
เนี่ยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็แซ่บ
เอาจานมาขอน้ำเนี่ยไม่น้องไป
น้ำจิ้มพอดี
เนื้อแน่นครับหวาน มาละ
ต้องหันกินหัวพี่น้อง บัดนี้กินโตกัน อ๋อโตกับโตใหญ่ครับ
กินนิ่มมาเลยพี่น้อง
บ่าวปุ้ยเอาหมดโตเลยบ่
แค่กาบอกอยู่
เดี๋ยว
มามาพี่น้องมา
แม่พี่น้อง มาเด้อจ้ะ
เบ้อยังยำนะ ผักแน่พี่น้อง อืม
จั่งซี้เลยพี่น้อง เว้าบ่ได้แซ่บ
อืม
อือ ช่วงนี้อาหารทะเลเพิ่นก็สิขายดีเนาะ
แม่ช่วงเทศกาลปีใหม่
ฉลองปีใหม่
ลูกเต่าไม่ต้องเสียพี่น้อง <coughs> ถือไปให้แม่กิน ความหนาเฮี้ยงตา มาลาคมดีพี่น้อง กินในเมื่อจะไปแค่เด้อพนะแห่แดงว่าล่ำไปเลยพี่น้อง
ผู้แขวดีก็สิไคอยู่ล่ะ บ่หมดโตนี่ เบิ่งกล้าม
หมดละ
เนื้อขาวๆเด้งๆจ้ะป๊าด
เบอร์
ได้กินแล้วเด้อบ่าวแอกุ้งใหญ่
อืม
บ่าวแอนี่เราได้เทื่อละโตใหญ่ๆ
ที่ดังแล้ว แล้วเราก็เดินทางไปแล้วพี่น้อง หาบ่าวแอร์ตั้งเคียงข้างครับ
อืม
ไม่ยัง
หนวดมัน
แม่นบ่
แม่น
บ่ตกใจมัดเว้ย หนวดกันนิ่มไม่ดีตลอด
แม่น
อืมหนวดก็กินได้
หนวดก็มีเนื้อ ตื่นเช้าเดินทางจ้ะเจอกันทาง แม่น้ำโขง
สายแม่น้ำ
กินฮอดกับพุ่นเด้อพี่น้อง บ่าวแอลูกน้ำโขงจ้ะ หากินปลาหน่อยทั้ง อำเภอเชียงคาน ช่วงนี้บ่าวแอว่ามีแต่ปลาหน่อยปลาใหญ่บ่มีจ้ะ
น้ำมันลด
หายากน้ำแห้ง กุ้งก็หายาก
น้ำเกน้ำมันบืด
เกหน้าเหี้ยแดง
น้ำ
ตลาดน้องแค้นร้อยเอ็ดพี่น้อง หลายครับ
ขายดีดีเนาะแต่เงินเนาะ อาหารเพิ่นสด จด
ถอดหนวดกัน
มา ไม่วาง
นั่นเห็นบ่ อืม
อืม
อืม เอาหักจังสีเลย
เราลองมันกันล่ะ พวกมันยาตัวเนี่ย ว่าจะยำมัดก็บ่คือ
อันใด
หนวดมันยากาบมันนะ อืม
ถั่วพูนี่ก็แช่นเตรียมเด้บ่าวปุ้ย
แม่ เจ้าเสียมแบบใดอีก แกรู้บ่เป็นยาบ่
แม่น
บ่ได้ไปหาหมอหรอกพี่น้องเอ้ย
บำรุงกระดูก
โอ้ กินมาซ้ำมัดนี่สิบ่ตีมั่วได้มันติพี่น้องกระดูกแข็ง กากมันไม่น่ากิน กุ้งนิ่มพี่น้อง ขนาดหมูต่ำเข้ากันกับอาหารทะเลมับ
ห่อใส่ผัก
เอาเลยไหมครับ
เอาตัวนี้ดอกหนวดใหญ่ๆ
ทะลักกรอบดีพี่น้อง
พูดนะถอดออกมา สองหนวด
อ่อนมาได้เจ้าสองตัว จดเอานี่ มันจะมักหนวดกับว่า
มักหนวดกุ้งพี่น้อง อืม
ห่อเลยพี่น้อง
อืมตัวนี้ใหญ่ครับ เอาตัวนั้นเอา
เอาเลย
แบ่งกัน
ไปอิ่มแล้ว เอา หัวได้พี่น้อง
น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ รสชาติพอดี
ฝีมือแม่มันชินเลย เออตัวนึง
เบิ่งมันกุ้ง
เงินมาเลย
เอาเอาพุละโตน
บ่ให้เจ้าซะเกรงใจ
คือดีแต่ว่า
เนี่ย
<laughs>
กำลังสิว่าบ่ไม่แม่นดอก
บ่เป็นหยังเสียสละให้เอื้อย <laughs> เบิ่งหัวมัน ถ้วยน้ำจิ้มก่อน เห็นแต่เพิ่นกิน
เป็นหยังบ่เสียสละแต่ที่แรกของมันบ่ โอ้ครับพี่น้องเอ้ยแซ่บ สุดยอดครับ
หัวมันก็แซ่บคัก
อืม เอาเลย
เอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง
อ่า
บ่าวปุ้ยเสียสละให้
ตัวเดียวกินใจเว้ยนั่นดีเว้ย โอ้ กุ้งลาดสดครับสดเนี่ยพี่น้อง
สด
แม่น
เนื้อหวานหวาน
มันความระวาอยู่กุ้งนิ่มครับ สุดยอดเลยพี่น้อง
อืม
เอาจังไหนก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับพร้อมแม่น้องไผ่ครับมื้อนี้แม่น้องไผ่สิไปหาบ่าวแอลเด้อพี่น้องครับหาผู้ใดคิดฮอดแม่น้องไผ่ก็ พุ่นละครับบ่าวแอลลุงนำโค้งครับพี่น้องขอขอบคุญขอบคุณอีกรอบหนึงครับเจนาเฮียแดงครับที่ให้กุ้งนิ่มมากครับพี่น้องมื้อนี้เอาปีใหม่นี้ครับเราลำรวยสู่กุศลครับมีแต่แนวดีเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อได้รับโบนัสจากลูกคนละเจ็ดแสนแปดแสนนะพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องสุขภาพแข็งแรงสุขสุขครับ
สองมือ